อ่ะ อีกอันนึงนะคะเรื่องของลิขสิทธิ์นะเขาบอกว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นตามสนธิสัญญากรุงเบิร์นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยก็คือสิทธิ์ในการหาประโยชน์จากชิ้นงาน จะตกเป็นของผู้สร้างโดยทันทีที่เผยแพร่ผลงานนั้นคือความหมายเมื่อกี้แหละนะคะ ความเป็นเจ้าของสิทธิ์เกิดขึ้นโดยทันทีตามกฎหมายด้วยนะคะแล้วก็สิทธิ์อันนี้สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้ อาจารย์มีสูตรทำข้าวมันไก่แล้วกันสมมุตินะอาจารย์มีสูตรทำข้าวมันไก่ เป็นสูตรข้าวมันไก่ที่อาจารย์คิดค้นขึ้นเองอร่อยมาก เวลาขายเนี่ย ฮะเก้าโมงเช้าสิบโมงหมดแล้วอะทำเยอะมากแต่แบบคนต่อคิวล้นหลามมากเลย วันดีคืนดีเบื่อเหนื่อยไม่อยากทำละแต่เสียดายสูตร ขายต่อ สูตรละสองแสนใครสนใจใช้สูตรข้าวมันไก่ของฉันสองแสนใจไหมเอาสูตรไป ไปนะโอนได้ไหม ถ้าเราต้องการนำผลงานชิ้นนั้นไปใช้งานต่อ กระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะก็คือต้องทำเรื่องขออนุญาตไปยังเจ้าของผลงานซึ่งจะเสียเงินหรือไม่ก็แล้วแต่เจ้าของผลงานนั่นเอง บางครั้งคุณเห็นสมมติอาจารย์ทำสื่อมาเนี่ยค่ะ อาจารย์เห็นคลิปเนี้ย มันสามารถดึงมาใช้งานในสื่อเราได้นะเราไม่ต้องทำใหม่หรอกคลิปเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยอะ จะดึงหรือว่าภาพเนี้ยเราจะขออนุญาตเจ้าของภาพเอามาลงในหนังสือได้ไหม เราก็ต้องไปติดต่อเจ้าของภาพใช่ไหมคะถ้าเกิดเจ้าของภาพบอกอืมเพื่อการศึกษาไม่เป็นไรให้เลย ก็ก็ดีแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อการค้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะเสียเงิน แม้เหมือนเสียเงินซื้อของ ซื้อลิขสิทธิ์อะเอามาเพื่อที่จะ เอามาใช้งานเพื่อการค้าต่อนะคะ อ่ะส่วนเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ จะให้สิทธิ์ทั้งหมดหรือจะให้สิทธิ์เพียงบางส่วน ก็แล้วแต่เลยแล้วแต่การตกลงกันของเจ้าของกับผู้ขอ ผลงานของเจ้าของไปอันนี้คือในลักษณะของ ลิขสิทธิ์นะคะ เมื่อเมื่อเจ้าของผลงานของ ชิ้นงานนั้นนะคะเสียชีวิตไป นะคะ ผลงานชิ้นนั้น จะเปลี่ยนสภาพเป็นสมบัติสาธารณะ นะคะ ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของ และทุกคนสามารถนำมาใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตถ้าเกิดตามคอนเซปต์เมื่อกี้นะ เขาก็เลยบอกว่ามันจะทำให้เกิดปัญหามากอย่างเช่นเชคสเปียร์ตายแล้ว เราสามารถนำผลงานของเชคสเปียร์มาตีพิมพ์ขายได้เลย ถ้าเกิดเอา concept แบบเมื่อกี้นะใช่ไหม มันก็เลยเป็นปัญหาทางกฎหมายของลิขสิทธิ์เกิดขึ้นเขาบอกว่า กฎหมายนะคะลิขสิทธิ์ ที่สร้างขึ้นเนี่ยก็เพื่อคุ้มครองประโยชน์ของเจ้าของผลงานซึ่งมันก็ทำงานได้ดีในกรณีที่เจ้าของต้องการนำผลงานนั้นไปหาประโยชน์อย่างเช่นก็คือหาเลี้ยงชีพอะไรเงี้ยนะคะ แต่ในกรณีที่เจ้าของไม่ต้องการหาผลประโยชน์จากผลงานนั้น อย่างเช่นงานที่แบบไม่แสวงหาผลกำไรต่างๆก็จะเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้น สมมตินะคะว่าองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรเนี่ยผลิต เอกสารหรือว่าบทความเนี่ยให้ความรู้กับประชาชนขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะคะ บทความนี้มีประโยชน์มาก ผู้สร้างก็อยากเอาบทความนี้เผยแพร่ให้กับประชาชน ให้ได้รับรู้เป็นจำนวนมากโดยไม่หวังผลประโยชน์ใดๆเลยแต่ถ้า เรานำบทความที่เกิดขึ้นเนี่ย เอาไปใส่ใน วารสารหรือใส่ในหนังสือหรือใส่อะไรที่มันเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมายอะที่เป็นหลักฐานทางกฎหมายอะไรเงี้ยนะคะ เราจะต้องทำหนังสือขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรก่อน จากเจ้าของผลงานนั้นซึ่งเจตนาของเจ้าของผลงานนั้น ไม่ได้ต้องการให้เราทำลายลักษณ์อักษรถูกไหม เพียงแต่ทำมาเพื่อให้เผยแพร่เผยแพร่ในลักษณะที่มันต้องเอาไปตีพิมพ์ มีเลขอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ย้อนกลับมาว่าสุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้สามารถเอาผลงานนี้ มาใช้งานได้ตามเจตนารมณ์ของผู้ผู้ให้ผลงานนั้น ถูกไหมคะเพราะเขาต้องการเผยแพร่เอาไปสิแต่เมื่อเราเอามาใช้งานโดยที่แบบจะตีพิมพ์หรืออะไรที่มันเป็นหลักฐานทางกฎหมายเนี่ยเราต้องขออนุญาต มันก็เลยมีองค์กรเนี่ยค่ะสร้างทางออกขึ้นมาเพราะว่าในหลายๆครั้งอ่ะมันเป็นการเสียโอกาสที่จะนำเนื้อหาดีๆค่ะที่มีคุณค่าเนี่ยไปทำประโยชน์ต่อนะคะ